คายอ้อค่ะความน่าสนใจของเรื่องนี้คืออะไรทำไมเราถึงได้หยิบมาทำเป็นหนังคะ
คายอ้อนะครับ ก็คือเป็นเรื่องราวของ เหล่าศิลปิน ที่มีอยู่ในมุมมุมหนึ่งของโลกนี้นะครับ แล้วเป็น ผมถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ นะครับ ที่อยู่บนพื้นที่ของ ภาคอีสานนะครับแล้วเป็นเรื่องใกล้ตัวของผมครับสำหรับคำว่าคายอ้อหลายคำถามที่ผมเจอมาก็คือคายอ้อคืออะไรคายอ้อแปลว่าอะไรคายก็คือเครื่องสักการะบูชากราบไหว้ หรือขันธ์ห้าขันธ์แปดนะครับอ้อคือคาถารวมกันแล้วก็คือพิธีกรรมของเหล่าบรรดาศิลปิน ที่ก่อนขึ้นเวทีเขาก็จะ บูชาครูเคารพคารวะครู ครับ
อันนี้เป็นความเชื่อเลยใช่ไหมคะที่แบบสืบทอดต่อกันมาเรื่องคายอ้อเนี่ยค่ะ
เป็นความเชื่อครับ มาตั้งแต่บรรพบุรุษของวงการหมอลำนะครับจนมาถึงทุกวันนี้ซึ่งถือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหรือเป็นที่ยึดโยง ความรู้สึกของศิลปินที่มาพร้อมกับ การแสดงบนเวที
พอเราหยิบมาเป็น story หนังอะเนาะเราใช้เรื่องราวยังไงในการดำเนินเรื่องอะคะในการเล่าเรื่องเราหยิบอะไรมาใส่บ้าง
หลายๆเรื่องนะครับคายอ้อ ก็คือ สิ่งที่ผมพูดก็คืออย่างก็มีเครื่องสักการะบูชานะครับแต่ว่า คนไหนที่ได้รับครูได้รับคายอ้อก็จะมีกฎ ระเบียบหรือข้อพึงปฏิบัติหรือข้อห้าม ซึ่งมันมีอยู่หลายๆข้อด้วยกันแล้วผู้กำกับที่ใหม่นะครับได้เลือก บางข้อหรือหลายๆข้ออยู่ครับมาใส่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับซึ่งหนังเรื่องนี้มันเกิดจากเรื่องจริง
เรื่องจริงที่ว่าที่ใหม่หยิบมาเรื่องอะไรคะพี่ใหม่ที่หยิบมาใส่ในหนัง
ก็คือจริงๆกฎข้อห้ามต่างๆของคายอ้อ ที่เลือกมาชัดๆเลยก็คือบ่อน้ำร้าง แล้วก็กินไข่ ในวงบ่อน้ำร้างแล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับ การพนันชู้สาวทั้งหลายยาเสพติด
ชู้สาว นี่คือกฎระเบียบของวงแล้วก็กฎข้อห้ามของคายอ้อ ซึ่งแต่ละวงและแต่ละวงก็จะ มีข้อห้ามแตกต่างกันบางวงก็แบบห้ามส่องบ่อน้ำล้างก็คือภาษาอีสานจะว่าห้ามซ่องสางห้าง แต่วงสาวน้อยอีกก็มีก็คือห้ามกินไข่ภายในวง
พอหยิบเรื่องความเชื่อที่มีจริงมาทำเป็นหนังอะค่ะมันมีเรื่องของอาถรรพ์หรือข้อระมัดระวังที่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนไหมพี่ใหม่ที่เราต้องทำอย่างระมัดระวังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมเชื่อว่า สำหรับตัวผมเองนะครับน้องๆอาจจะมีบ้างแต่ตัวผมเองไม่เจอแต่ผมเจอตั้งแต่วันแรกอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ผมไปเจอตั้งแต่วันแรกที่ผม ไปหาข้อมูลที่ขอนแก่นแล้วก็ อาจารย์น่าจะให้ผมยกข้อ วันนั้นน่ะผมรู้สึกแบบอะไรก็ไม่รู้ครับ มันทำให้ผมรู้สึกศรัทธาแล้วก็เชื่ออย่างสุดใจเชื่อแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย ผมร้องไห้หนักมากอยู่ดีๆผมก็ร้องไห้ เพราะ ภาษาของครูบาอาจารย์ที่อ่านให้เราฟังภาษาของครูที่รำให้เราฟัง มันกินใจเรามาก
มันต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยไหมพี่ใหม่พอหยิบมาเล่าเรื่องละเอียดอ่อนความเชื่อของคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้มาเป็นอันดับหนึ่งถ้าเราจะทำให้ใครเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องอยู่บนพื้นฐานของความที่มันเป็นไปได้ด้วย ส่วนเรื่องของคายอ้อเนี่ยอันหนึ่งที่พี่ใหม่รู้สึกว่าชอบมากๆก็คือเรื่องของกฎข้อห้ามทั้งหลายมันเหมือนกุศโลบายของผู้ใหญ่ ที่สอนกับรุ่นหลังๆพี่หมายว่าเป็นความฉลาดของผู้ใหญ่
พี่ใหม่มองว่าเรื่องเนี้ยความน่าสนใจที่อยากต้องดูนะอะไรอย่างเงี้ยคืออะไรอะคะ
เรื่องราวกับศิลปวัฒนธรรมของคายอ้อที่ไม่เคยคิดว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในวงของหมอลำผมเคยเห็นหมอลำส่วนใหญ่ จะออกแนวสนุกเปิดเพลิง มุมเนี้ยผมก็เพิ่งมารู้จักบอสโจนี่แหละคายอ้อ ผมก็ฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้น่าสนใจมาก
ครับ70 กว่ารอบครับรวมเป็นเงินก็คือ2 ล้านกว่าบาท ก็ต้องขอบคุณสำหรับ ทุกความรักหรือทุกความอบอุ่นที่มอบให้สำหรับภาพยนตร์คายอ้อขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเพื่อนพ้องน้องพี่ที่จะมาช่วยผลักดัน หนังเรื่องนี้ไม่ใช่ดูได้เฉพาะคนอีสานเท่านั้นนะครับหนังเรื่องนี้ดูได้ทุกภูมิภาคนะครับถือว่าเป็นหนังที่ดีในเมืองไทยอีกหนึ่งเรื่องก็แล้วกันครับ
คือไม่ได้เข้าโรงมา2 ล้านแล้วว่าตั้งเป้าไปถึงกี่ล้าน
ถามว่าตั้งเป้าไหมผมไม่ได้ตั้งเป้านะครับมีแต่แฟนคลับอวยพรให้คายอ้อพันล้านคายอ้อพันล้านผมก็เลยสาธุถ้าได้พันล้านจริงๆผมก็ จะมอบให้สาธารณกุศล50 ล้านบาทครับ
อันนี้คือเราลงทุนไป25 ล้าน
ลงทุน25 ล้านบาทครับ
ถ้าไม่ถึงเป้า
ถ้าไม่ถึงเป้าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถ้าไม่ถึงเป้าคือเพราะว่าเราทำเต็มที่และทำดีที่สุดแล้วครับแล้วสุดท้ายเราขึ้นอยู่กับแฟนๆที่จะเมตตาที่จะสนับสนุนครับ
มองว่าเป็นที่ไหนดี
อะไรนะครับ
มองว่าจะไปมอบที่ไหนดีอะ
มอบอะไรครับ
ถ้าก็ได้
โอ้สาธารณกุศลครับ
ยังไม่ได้ระบุที่ใช่ไหม
ยังไม่ระบุที่ครับ
ทีนี้ขอถามเรื่องการเลือกนักแสดง เรียกว่าเป็นแวดวงหมอลำมาทั้งวงการเรียกอย่างนั้นได้ไหม การเลือกนักแสดง
คือ ต้องขอบคุณ ศิลปินคนดังนักร้องคนเด่นแล้วก็อินฟูที่มีชื่อเสียงที่มารวมพลังกันจริงๆ บางคนมาแล้วไม่รับค่าตัวไม่ขอรับค่าตัวนะครับหลายๆคนเอาคนใกล้ตัวก็ได้พี่ดิวธีรพัฒน์เนี่ย นะครับคือเจตนารู้มาตั้งแต่แรกเลยถ้า พี่โจถ้าผมไปแสดงคือผมไม่รับค่าตัวนะแล้วก็หลายๆคนมากคือมันเป็นสิ่งอะไรที่น่าประทับใจ ในจุดนี้นะครับ
ที่เราไม่รับค่าตัวเพราะอะไรคะ
ไม่รู้เลยครับทาง
อีสาน
เพราะอะไร
เป็นคนอีสานคือแบบอยาก
คะ
support กันเพราะว่าคนอีสานเป็นคนแบบตาหากันอยู่แล้ว หรือแบบว่าอยาก support คนอีสานแล้วก็คนที่ประสบความสำเร็จ อยากแบบอยากให้ทุกคนได้เห็นวัฒนธรรมของคนอีสานแล้วก็ได้มาดูหนังคายอ้อด้วยครับ
น้องอิงค่ะน้องอิงมางานเรื่องแรกเป็นยังไงบ้างคะการทำงานยากไหม
ค่ะสำหรับหนูนะคะว่าอยากว่าอยากค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่แสดงภาพยนตร์นะคะ แล้วก็กดดันด้วย เพราะว่าหนูได้บทมากแบบเป็นพวกกลอนลำพวกคำเว้าคือหนูก็พัฒนาในแบบ ทวนบทในหนู เพราะว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่หนูเดินสายหมอลำด้วย
แล้วยังไงเราแบบใช้ทำการบ้านยังไงพอเวลาเราไม่ได้เรียนอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะคือค่ะนานนะด้วยค่ะ น้ำผู้กำกับค่ะ
ได้เข้าไปเวิร์กช็อปอะไรยังไง
ก็ไม่เลย
ทุกคนคือเรียวๆหมดแทบทุกคนเลยครับ
แต่ก็
จ้ะเรื่องอีสาน
มันก็เลยเป็นเรื่องง่าย
แม่ค่ะเรื่องในการเรื่องง่ายอยู่ค่ะในการเราอีสานจะถามจะถามกันก็ต้องมีกันบอกเพราะว่าหนูเป็นคนบอกอีสานแล้วก็บอกภาษาไทยที่แบบมันก็
แล้วเรื่อง acting อ่ะเรื่อง acting โอเคไหมเรื่องการแสดงที่เชื่อตัวเองผ่านไหม
ก็น่าจะผ่านอยู่นะคะ
<laughs> ผ่านไม่ผ่านก็ต้องพุ่มกับถ้างั้นพุ่มกับไม่ปล่อยให้มาถึงวันนี้จะได้นะ
ก็มีอยู่ซีนหนึ่งที่ทำเอาทุกคนอึ้งอยู่เหมือนกัน
ครับ
ก็เดี๋ยวให้อยากให้เข้าไปดู
อ่า
อยากให้เข้าไปชมกันดีกว่า ที่ผมพูดถึงซีนนั้นที่อุ๋งอิงทำให้เรารู้สึกแบบ เฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอ เลย แต่ไม่ใช่ซีนนั้นไม่ใช่แค่อุ๋งอิงคนเดียวคือทุกคนไปกันหมด น้องเบล หลายคนเลย
คุณตาม เป็นไงคะกับเรื่องนี้บทบาทเรื่องนี้เป็นไงคะมาข้างหน้าหน่อยค่ะ
ได้ที่
ได้
ก็ขอบคุณ ครับ ครับก็ เรา ก็แล้วเราก็อีสาน เรา แล้วก็เติบโตมาด้วยแรงสนับสนุนของพ่อแม่พี่น้องคนอีสาน แล้ววันนี้รู้สึกว่า ผลักดัน นำ element บาง element ที่สำคัญมากๆที่เหมือนแบบ ถ้าคนเมืองหรือคนที่รู้จักคนอีสานเนี่ย ว่าพวกเราเป็นแบบ คนที่ มีงานอยู่ตลอดเวลา แต่จริงๆแล้วเรายังมีเรื่องที่เรา ศรัทธาเรื่องที่เราแบบ ตั้งใจเรื่องที่เรายากลำบากเรื่องที่เราแบบใช้วิถีชีวิต ในมุมที่เราไม่เห็นบ้างก็มี ในก็เลยรู้สึกว่าเราภูมิใจมากๆ
กับการเล่นเรื่องนี้หนัง
เป็นอย่างนี้เลยเหรอคะใช้งาน
จริงๆแล้วไม่ได้ใช้งานหนักครับผมคือผมหลังจากถ่ายเสร็จแล้วมันถึงเป็นแบบนี้นะครับส่วนตัวผมเองดีใจมากๆนะครับผมก็ไม่ขออนุญาตลงรายละเอียดเรื่องของบทของ character อะไรแล้วกันนะครับผมก็อยากฝากครับผมอยากฝากคนอีสานครับเป็นกำลังใจให้กับน้องส่วนแรกครับผมเชื่อว่ามีตู้หมองตู้บอลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเปิดใจครับแล้วก็เปิดโอกาสหนังเรื่องนี้ครับเสียเงินแค่ประมาณ100 กว่าบาทครับแต่เราเสียเวลาประมาณผมว่าบ่เกิน3 ชั่วโมงหรอกในการมาเบิ่งหนังเรื่องนี้ครับฝากเป็นพลังเล็กๆครับผมและผมเชื่อว่าพลังเล็กๆของคนอีสานนี่แหละจะเป็นพลังสำคัญที่จะส่งต่อให้หนังเรื่องนี้แล้วก็บอกต่อว่าหนังเรื่องนี้ดียังไงถ้าเข้าไปดูแล้วมันไม่ดีติชมบอกกันได้ครับผมแต่ถ้ามันดีฝากบอกต่อฝากรีวิวหลายๆกันแล้วกันครับขอบคุณครับ
เอาความตัวไปฝาก ดูค่ะ ฝากมาซื้อตั๋วมาดูเยอะๆวันที่เท่าไหร่นะ7 กรกฎาคม
ยังไงก็นะครับฝากถึง ทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็แฟนเพลงแฟนหมอลำ หรือ FC สาวน้อยแพงแล้วก็แฟนเพลงแฟนหมอลำทุกคณะเพราะว่าหนังเรื่องนี้ผมทำขึ้นมาไม่ใช่เป็นหนังของเรื่องไม่ใช่เป็นหนังของสาวน้อยเพชรแพงคณะเดียวคือเป็นหนังของวงการหมอลำแล้วก็เป็นหนังว่าละไงของคนอีสานที่จะรวมกันร่วมกันเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาหรืออีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยแล้วก็ฝากถึงทุกจังหวัดทุกภูมิภาคนะครับให้ช่วยกันสนับสนุนหนังไทยผมทำเต็มที่ครับ
มากค่ะ
สาวๆนิ่งๆเข้ามาชิดๆกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี้แหละ
เคไหม